มื้อนี้ไปหาไล่ปลากล้วย กินปลามูล ตามกันเลยว่าสิหมานบ่ อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลในช่องยูทูบครับ ติดตามกันเลย ไปเอาไม้ขีดไว้เวลาไม้ขีดน่ะ มื้อนี้มาไล่ปลากล้วย มากับลุงวัน มาสองคน มากินข้าวมูลมื้อนี้ อยู่บ้านก็ฮ้อน ถึงฮ้อนหนาวหลายบ้านก็ได้ ก็เลยมาลองเบิ่ง มาสองคน น้ำมูลที่ใส่ไว้ มันก็ไล่ บ่มันก็ใส่ไว้ มาสองคน ตามกันเลยยาวๆ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ กินปลามูล ปลาหากล้วย ฮะ ครับ ตั้งแรก ตั้งแรก ปลาซิว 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 ตัวเดียว ตัวเดียว ตั้งแรกกัน ถืกตัวเดียว กินข้าว ลืมมีดบาดนี่ ได้เนาะ เฮ็ดมีดเนาะ ฮะ เดี๋ยวปลาเป็นไงดอก เดี๋ยวปลาก่อน โอ้ย ปลาก่อน ปิ้งมา เอ้ย ถีบ ยังไม่ถีบ
พักมัน
ลูกว่าปลามาแซ่บ่ตายสิ
ตายกลางวันนะ
เอาเกี่ยวปากเลย เกี่ยวปากกันนี่
ปากหยัง
เกี่ยวปากกันนี่ เดี๋ยวนี่เฮ็ดถีบก่อน ขาว น่า รถจม ลืมบ่มี
มันจะเสียมา
ว่าจะมาละ ลืม
เขาจ่มอีหยังเด่น
หือ
จ่มเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเจ้ามาซ้ำ
เขาบอกจะเอาของเขาเหรอวะ
ว่าเขามันหลาย เขาของกัน มันหลายคือบ่ขายมาใส่นะเนาะ
เขาบ่มีเงินไปเอารถมอไซค์อยู่เลย 2,000
รถหยัง
มอไซค์
เป็นหยัง
เสีย คัน
หมุนแท้ใดค่อยเนาะ
คันใหญ่
ฮะ ไปหมุนกันแท้ใดค่อยเนาะ
โอ้
มีไม้ค้าง
เหยียบเอา เหยียบเอา
ฮะ
เหยียบเอา เหยียบที่ก่อน มันไกลตัวนี้แล้วก็เหยียบ เออ
นี่บ่
เออ
คือลาดแท้ ฮ้อนบ่
นี่เดี๋ยวใกล้ใกล้เลย
หาปลากินสองคน กินเที่ยงบัดนี่ กำลังปิ้ง หมู่บ้านปิ้งปลากินเที่ยง มาใส่ข่ายปลากล้วย หว่านแหพร้อม ปลากล้วยตัวใหญ่เนาะ 7 เซนดอนไหม 7 เซนไหม เซน 7 เลย อันนี้เซนไหนเซน 5 วะเนี่ย
เส้น เส้น 7 เนี่ย
แต่ว่าเส้น 3 แดงครึ่งวันตะลุงมันมาใส่ มามามากินข้าวกัน กินข้าวกินข้าว ปลาซิวตัวงาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลืมคนน้ำไปเลยน่ากิน ปลาร้าด้วยพวก
ปะทุใส่อัน
บ่คือว่าเอาปลาที่ตู้เย็นมาปิ้งพร้อมเลยครับ <laughs> เดิมเด้อ
มาเขา
นี่ น้ำ
เขาท่าม
มันเฮาหมดงุ้มได้ก็อยู่อะไรมาเปล่าต่อ ไม่สำคัญหมุดไว้ตัว
ถือค้อนดิ
มันไม่คลอกเรียไหม ดินสูด เมื่อวันกำลังก้อน
มันไหน
อยู่หางแก่น้ำพอเพียงแอวละบุดไล่กันสองคนสามตั้งได้ปลาก็หลายเตียวแล้วคนละเครื่องมุงเดียว
มันมุนมันอายุเนาะ
น้ำตื้นปู จากปู
น้ำเราก็น้ำของหือ
หูเขาดังบ่หู ทำนี้อุดไว้จ้ะ
เกี่ยวมุทะลุ
ทำนี้อุดไว้ก็อุดไว้สิพัด คันอุดไว้ไว้ยัง ไม่เขาดังบ๊อกบ๊อกบ๊อกก็เด้อน้ำ สิพัดได้บัดนี้ กินอยู่น้ำแซ่บอยู่ก็ไปบ้านบ่แซ่บ
บ่
อยู่น้ำเป็นอะไรแบบเนาะ
อืม
เงินเมียป่ะ มันจะได้ป่าบ่อยากไปบ้านเนี่ยกินในน้ำเบิ่น ไปบ้านก็กินบ่แซ่บไปเรียนเลยสิเนาะ
แม่น วันนั้นว่าจะตื่นบ่ตื่นย่างคนไป ปะโถ
เลิก ย่างเราฟังสองว่าเลิกเลย
เออโอ้ตาย
เดี๋ยวเอานี่ตัวใหญ่อยู่ ปลากล้วย คันมันไหล
ได้เด่นไปแล้ว
ของวันยาวๆสิมุ่น มันบกว่างวันใจว่าสี่หาล็อกบุล่ะ
อืม
ไล่เดียวบัดเนี่ย ยี่
ลบไปลบมาอยู่นั่นเนี่ย
เอา มีแต่บดอนเนี่ยใส่ลงมา
ไหน
พอแค่นี่ หวังต่อไป เมื่อน ไปไล่ลุงค้อนไปสักลาย ไปไล่เรื่องตั้งหนึ่งว่าหาจู ลุงค้อนตักลายนี่คำ มิตรบักดอนเส้นเก็นเนี่ย
บนไหนบนไตหรือบนเทิง
ใต้เรื่องใต้เนี้ยใต้หมองลงไปเนี่ย
ข้อปุ่นหรือข้อนี่
พออยู่แล้ว ก็กันนะ ให้น้ำเลิกเนี่ย น้ำเลิกเนี่ย
เลือกเลย
ครับ
มันจะแคบนะ
ครับแคบ
น้ำไปร้อยเลย
โอ้ย เจ้าพ่วงหรอก ผมมาใส่นี่ล่ะ ยามเช้า มาใส่แล้วไปยามข่าย ไง มากู้ ได้ 7 ขีด ตั้งเดียว
ถืก มันถืกอยู่แล้วเนี่ย คือเขาก็มาใส่อยู่แต่นี่ตั๊ว ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า
ไว้กินเด้ ปิ้งปลาก้วยเป็นโตเลย บ่ต้องใส่ขี้ปลาก้วย มันเบิดนะ เบิดดอกปลา นี่อย่าไปแมว แมวบ้าน แมว
ไปให้แมว
ครับ
บ้านนี้
กินไหมอะ
พออีกแล้ว
แมวบ้าน อิ่มอะ
หว่านแหบักไว้ล่ะ
บ่ ปลดไม้บ่ได้ ทั้งของปรากฏเลยล่ะ ของปรากฏนี่ครับ ก็ไม้ตามหมดขอนหนึ่งอัน ของหน้าของหลังเลย โอ้ย จะให้ดีไหมล่ะ ไปปลดไม้เขาอีกแล้ว เราหมานอยู่นี่เบิ่งทรง ได้บ่โลนึงอะ ได้โลนึงพุ้นละเด้ อยู่บนเด้อ โอ้ หมาน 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 ปลาก้วย พุ้นน่ะ มาเล่าได้ 1 กิโล ได้หลายกว่าผมอยู่ มาโลเราได้ นี่เกือบ คนหมานเนาะ คนหมานกับหมานก็ละ วันนี้พากันกลับบ้านแล้วบัดนี้ พอแล้ว ประมาณ
ค่ำแล้ว
4 โมงกว่า คลิปนี้ไว้ไหมครับ คลิปหน้าถ่ายไม่ดอก อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลในช่องยูทูบครับ สวัสดีครับ